คนเรา โดยส่วนมาก ชอบสุข กลัวทุกข์ นี่เป็นส่วนมาก ไม่ว่าใครทั้งหมด สุขนั้นเป็นที่ปรารถนา ทุกข์นั้นเป็นที่รังเกียจ ไม่ชอบเลย แค่ที่จริงนั้นถ้าหาเราพิจารณา ความจริงถี่ถ้วนแล้ว เพราะทุกข์แท้ๆเลย ทำมาค้าขายหาอยู่ด้วยประการต่างๆทำสวนทำนาค้าขาย ราชการเป็นเจ้านายหาเงินได้เงินเดือนกิน ก็เพราะกลัวทุกข์ แม้ที่สุดแต่โจรขโมยหาปล้น ก็เพราะมันกลัวทุกข์อยากได้ความสุขอย่างเขาที่เขารุ่มรวย นี่จึงว่าทุกข์เป็นเหตุ ให้ขยันหมั่นเพียร ทุกข์เป็นเหตุให้แสวงหาประโยชน์ ถ้าไม่มีทุกข์บีบบังคับ ทุกข์บีบคั้นไปแล้ว คนเราจะพากันนิ่งนอนใจ ไม่แสวงหาสิ่งใดเลย แล้วมันมีปัญหาอยู่ว่าการทำงานเพื่อหาความสุข แต่เหตุไหน จึงต้องไปทนทุกข์ เช่นลำบากกลากตามตางแดดตามฝน มันทุกข์แท้ มันมีบทอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศไว้เป็นน่าคิด วิริเยนะดุขมัจเจติ คนจะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร ก็การเพียรน่ะมันไม่ใช่เรื่องทุกข์หรือ ทำไมจึงว่าพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียร นั่นเป็นปัญหาน่าคิด แต่หากว่าเราจะอุปมาอุปไมย หรือหากเราจะฟังอีกแง่หนึ่ง ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าโรคนี้นั่น นอกจากทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไปก็ไม่เห็นมีอะไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาไว้อย่างนี้ แต่ตกลงคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้เป็นคนทุกข์นี้ ถ้าหากเราพูดถึงคำได้ฟังธรรมคำสอนพระเจ้าในข้อนี้แล้วนั้น ถ้าจะไขความในข้อต้น ขึ้นมาบ้าง วิริเยนทุกขมัจเจติ หรือหากเราจะอุปมาเปรียบ ให้เนี่ยความกระจ่างกันไปอีก คนตกน้ำ ถ้าไม่พยายามว่าย ก็ไม่หวัง จมน้ำตาย คนว่ายและพยายามว่ายเท่านั้นแหละที่จะรอด มาได้ คำว่าวิริเยนะดุขมเจติ ถ้าเราเอาอุปมาอุปไมยมาเปรียบเทียบแล้วชัด ขึ้นในความก่อน ถ้าหากเราจะฟังเข้าไปอีก ใน ธรรมจักรกับวัตนสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนา ปฐมเทศนา ทุกข์เป็นของควรกำหนด ไม่ใช่เป็นของควรละ ความทะเยอทะยานดิ้นรนและความอยาก คือตัวตัณหา นั่นเป็นสิ่งที่ควรละ อันนี้ก็เป็นเหตุส่องให้เราคิดค้นอีกเหมือนกัน คิดค้นหาหลักของจริง ทุกข์นั้นมันของมีอยู่ จะทิ้งก็ไม่ได้ ถ้าพูดทั้งเรื่องทางด้านปฏิบัติ วิปัสสนาไม่ใช่ทิ้งทุกข์ ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณา ไม่ใช่ให้เป็นของว่างและของไม่มี ถ้าเป็นของว่างและของไม่มีไม่เป็นวิปัสสนา ใครจะเอาของว่างของไม่มีมาพิจารณาไม่เป็นวิปัสสนาเลย ต้องเอาของมีอยู่คือทุกข์ ปรารภทุกข์ ค้นคว้าทั้งเรื่องทุกข์ ให้เห็นต้นตอของทุกข์ให้เห็นเหตุที่เกิดทุกข์ แล้วก็ เห็นเหตุที่จะให้ ดับทุกข์ด้วยอาการอย่างไร ผู้ปฏิบัติ ถ้าหากพิจารณาต้นตอของทุกข์แล้ว เห็นชัดตามเป็นจริง คือว่าทุกข์อยู่ในขันธ์ ถ้าหากขันธ์ยังมีอยู่ตราบใดทุกข์มันก็ติดอยู่ในขันธ์นี้ เมื่อเราเห็นชัดว่าขันธ์เป็นเรื่องเป็นก้อนทุกข์ ทำยังไง มันจึงจะทิ้งทุกข์นี้ได้ เราแยกขันธ์ออกเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็น อินทรีย์ แยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนส่วน ขันธ์เลยไม่มี เห็นแต่สภาวธรรมหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วดับไป อุปทานของถือขันธ์ก็หายไป ใจที่ถือว่าอุปทานว่าขันธ์เป็นตนเป็นตัวมันก็หาย พร้อมกันนั้นความสงบก็เกิดขึ้น ใจก็ไปอีกส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหนึ่งต่างหากนอกจากขันธ์ ไม่ใช่คือว่า มันไปมองเห็นขันธ์ มันไม่ได้ไปอยู่ในขันธ์ แต่หากขันธ์เจือกันอยู่ กับจิต จิตไปเห็นขันธ์ แต่ว่าจิตนั้นไม่ได้เข้าไปยึดในขันธ์ เห็นเป็นสภาวธรรมเกิดขึ้นดับไป ในขณะที่จิตมันสงบลงไป ความทุกข์ซึ่งเราถือกันมาเป็นทุกข์มาในเบื้องต้น มันก็หายไป อันนี้เราพิจารณาทางวิปัสสนามันต้องเป็นต้องยกขันธ์ขึ้น คือยกกองทุกข์ขึ้น อันของไม่มีนั่น ไม่ใช่วิปัสสนาเงียบสงบไปหมดเลยหรือว่างเปล่าศูนย์ เอาอะไรมาพิจารณา ไม่มีเรื่องพิจารณา ไปหาศูนย์กับศูนย์ทั้งหมดเลยศูนย์ไม่สับอะไรก็ได้ ว่างก็เลยว่างหมดไม่สับอะไรก็ได้สงบก็เงียบไปหมด ไม่มีอะไรแล้วจะเอาอะไรมาพิจารณา เมื่อไม่มีพิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณาปัญญามันก็ไม่เกิด มันก็ไปสงบเฉยๆ เพราะความสงบนี่ไม่ใช่มันอยู่ตลอดชีวิตนะ ไปสักครู่สักพัก อย่างไรก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างดีที่สุด กลับออกมาก่อนของเก่า ทุกทั้งหลายไม่อยู่ไงมันก็อยู่เท่าเก่า ถ้าหากเราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างว่านี้แล้ว ไม่เข้าถึงสัจจะของจริงไม่เห็นของจริง อย่างดีที่สุดอะ เมื่อทุกข์มากๆเลยเข้าไปสงบ หลบหลีกทุกข์ใช่ ท่านพูดไปอีกในหนึ่ง ผู้ชอบความสงบคือหลบทุกข์ ไม่ใช่นักสู้นักรบ ผู้ที่ต่อสู้คือวิปัสสนาคนกลัวอย่างอธิบายแล้ว อันเป็นนั่นเป็นนักสู้นักรบ สู้รบมันต้องไปจันหน้ากัน กับข้าศึก แพ้ชนะมันไม่ค่อยเห็น ทุกข์ เป็นข้าศึกอันหนึ่ง ของจิตใจ คือเราไม่ชอบอย่างที่ว่านะครับ มันคอยเป็นปรปักษ์เป็นข้าศึกรบกวน ไม่ให้เราสบาย อยู่ตลอดกาลเวลา อันนี้ถ้าหากว่าเราเห็นเป็นข้าศึกเราจะต้องต่อสู้ ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณา พระพุทธเจ้ายังสอนให้ ควรสอนว่าให้ควรพิจารณา ไม่ใช่ควรละ ดังกล่าวมาแล้วในเบื้องต้น ว่าทุกข์เป็นของควรกำหนด ถ้าหากเราไปเข้ากำหนดเข้าใจชัดเจนดังอธิบายเมื่อกี้นี่นะ จนมันวางทุกข์ได้ มันเห็นเป็นสภาวธรรม อันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป ก็เรียกว่าเราได้กำหนดแล้ว อันนี้อันที่เรากำหนดได้หมายความว่าเราได้เห็นเราได้รู้ความจริงแล้ว เราได้ชัดเจนแล้ว หากมันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาอีก แล้วก็พิจารณาอย่างเก่าแนวเก่า หรืออาจจะมีแวววาวหรือ คม ขำขึ้นไปกว่าเก่าอีกก็อาจเป็นไปได้ ฉะนั้นทุกข์จึงเป็นของควรต่อสู้ เป็นของควรที่เราจะต่อสู้ยิ่ง ทุกข์มันมีอยู่ตลอดเวลา ทุกข์เพราะหิวกระหาย ทุกข์เพราะเจ็บ ปวด ทุกข์เพราะความทะเยอทะยานดิ้นรนอยากได้ทำอย่างนี้ หรือทุกข์เพราะความกังวลเกี่ยวข้องผูกพันนี้ กลุ้มอกกลุ้มใจ ทุกข์ที่เป็นนามธรรม ทุกข์ที่เป็นรูปกับทุกข์โดยการหิวกระหาย กระทบร้อนกระทบอ่อนแข็ง หรือเย็นร้อนอ่อนแข็งทุกอย่างที่กระทบ สัมผัสมันมีอยู่นี่ ประสาทยังไม่ทันดับประสาทยังไม่ทันตาย สิ่งทั้งหลายนี่จะต้องไปพบอยู่ตลอดเวลาเราจะหนีพ้นที่ไหนนะ ใครไม่พ้นหรอก จึงว่าใครจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เมื่อมีชีวิตอยู่ยังมีอยู่ตราบใดก็จะมีอยู่ตราบนั้น พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน อริยสงฆ์สาวกก็เหมือนกัน ถึงแม้ท่านจะพิจารณาเห็นทุกข์แล้วทุกข์ก็ยังอยู่ตามเดิม ท่านก็ไม่ได้ไปทิ้งไว้นะ แต่ว่าทุกข์มันนั้นไม่สามารถมารบกวนท่าน ด้วยเหตุที่ท่านเห็นชัดตามจริงอธิบายมา จึงว่าทุกข์นี้เป็นเครื่องอยู่ ทุกข์นั้นเป็นอารมณ์ ยกขึ้นมาคิดค้นพิจารณาอยู่ตลอดเวลา เลยเป็นเครื่องอยู่ ทุกข์เลยไม่ทุกข์ เลยกลายเป็นเครื่องอยู่ใช่ เหมือนกับคนที่ เขาชอบการงานการขุดดินฟันไม้ก็ดี หรือการจักการสานอะไรก็ตาม ที่ออกกำลัง เราเห็นเข้าใจว่าเขาจะนิดนึง แต่พวกที่ คนชอบการทำงานไม่เหนื่อย เมื่อได้ทำงานรู้สึกว่าแข็งขันขึ้นมา ร่างกายก็ชักกระเฉง สุขภาพก็ดีขึ้น การงานที่เขาทำลงไปนั้น มันเป็นเรื่องเพลิน ยิ่งทำก็เป็นเรื่อง เพลินเรื่องสนุก ไม่มีความทุกข์ อันคนผู้ที่พิจารณาถึงธรรมะ เห็นทุกข์นั้นไม่ได้มีความทุกข์เลย พิจารณาทุกข์ยิ่งเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องพิจารณา เป็นเครื่องดำเนินชีวิตเลยกลายเป็นวิหารธรรม เหมือนกับพวก คนชอบการงาน ในการที่เขาทำนั้น ผลพลอยได้ตามมา การงานเขาขยันขันแข็งไม่เกียจคร้าน ผลประโยชน์อันพึงได้ก็พึงได้ตามมา อันผู้พิจารณาทุกข์ เมื่อเห็นถึงสภาพตามเป็นจริงแล้ว ทุกข์นั้นไม่ใช่มันจะมาครอบงำ ผู้ที่เห็นทุกข์ แต่ทุกข์นั้นกลายการพิจารณาทุกข์กลายเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ มันเป็นการฟอกผล จิตใจให้ใสสะอาด มันเป็นบ่อเกิดของปัญญา ฉลาดเฉียบแหลมเป็นทุกที ว่าถึงเรื่องทุกข์ เป็นของคนกำหนด เรียกว่าถ้าคนกลัวทุกข์หมายความว่าคนขี้ขลาด เพื่อมีความสามารถ ในการที่จะต่อสู้ มุ่งอย่างเดียวแต่ความสุข คนถ้ามีความ ฉลาดสามารถแล้ว สิ่งใดที่มันทุกข์ มากที่สุดสิ่งนั้นจะต้องเป็น เอาเป็นอารมณ์ให้คิดนึกพิจารณา ผู้บำเพ็ญภาวนากรรมฐาน มันต้องอ่านหารต่อสู้อย่างนี้ นักปฏิบัติมาแต่ก่อนเก่า อยู่กับหมู่กับเพื่อนอยู่ในที่สบายไม่ชอบ เพราะจิตไม่กล้า เพราะไม่ได้ต่อสู้ ต้องหาวิเวกที่สงัด ในป่าเปลี่ยวในที่ขาดในน่ากลัว ที่ว่าเสียวน่ากลัว จึงจะได้ไปจนภัย คือเอาความกลัวมาเป็น เหตุ เมื่อเอาความกลัวเป็นเหตุกับเพ่งพิจารณาทั้งเรื่องความกลัว กลัวไปก็พิจารณาไปมามันถึงความตาย กลัวก็คือกลัวตาย ก็ไป ลงเห็นความ จริงว่าคือกลัวตายก็คืออัตตา กลัวตนตาย ก็ไปถืออัตตา เมื่อถืออัตตามันก็กลัวตาย มันเข้าไปถึงของจริง ก็เพราะมันมีเหตุคือความกลัว ในนั้นของทุกข์ จึงเป็นของดีมีประโยชน์มาก ถ้าหากจะพูดในหนึ่ง ความสุข กับความทุกข์นั้น น้ำหนักเท่ากัน เหมือนกับความเกิดกับความตายน้ำหนักเท่ากัน เกิดเท่าใดก็ตายเท่านั้นทุกข์เท่าใดก็ทุกข์เท่านั้นทุกข์เท่าใดก็ทุกข์เท่านั้น เรียกว่ามีน้ำหนักเท่ากัน แต่มีค่าที่กัน ความสุขหรือความเกิด มีราคาน้อย ความทุกข์ หรือความตาย ราคามาก ถ้าหากไม่ทุกข์คนไม่แสวงหา สิ่งที่มาบำบัดทุกข์ นั่นเป็นเหตุอย่างนี้ คนจะมีจะรวยก็ดี ทำมาหากินด้วยประการต่างๆที่จะ มีจะรวยเกิดขึ้นเพราะกลัวทุกข์นั้น จึงค่อยแสวงหา ให้ค่อยขยันหมั่นเพียร เพื่อที่จะถึงมรรคผลนิพพานเพราะกลัวทุกข์ในวัฏสงสาร ผู้ที่ทำบุญสุนทานต่างๆก็กลัวทุกข์ในโลกนี้ เราได้ทราบว่า พวกเทพทั้งหลายมีความสุขของมนุษย์ แห่งทำบุญรักษาศีลเมตตาภาวนา เพื่อจะให้พ้นจาก ทุกข์ในโลกนี้ ผู้เห็นโทษทุกข์ ในชั้นฟ้าสวรรค์ในสุคติ ว่ายังไม่สิ้นทุกข์สิ้นร้อน ยังมีอารมณ์คือความวุ่นวาย จึงพยายามที่จะทำให้ถึงซึ่งพรหมโลก คือมีเอกคตาจิตเอกคตารมณ์อารมณ์เดียว ผู้เห็นโทษนั้นมันยังไม่ถึงที่สิ้นสุด จึงพยายามเดินทำมรรคแปด นี่ด้วย ปรารภทุกข์ทั้งนั้น จึงว่าตั้งแต่ต้นถึงที่สุด เอาทุกข์เป็นต้นเหตุ จึงว่าทุกข์เป็นของมีค่ามากจนถึงพระนิพพาน ความตายกันเหมือนกัน ความเกิดในใครก็ชอบทุกคนเกิดขึ้นมา แล้วก็ไม่อยากตาย ทำการอยากตายไม่มีนี่เอง อยากเกิดและอยากอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา อันความที่ไม่อยากตายหรือว่า เกิดขึ้นมาแล้วนั้นไม่อยากเจ็บอยากไข้อยากตาย เป็นความประมาท คนที่พิจารณาถึงความตายเป็นคนไม่ประมาท ไม่ใช่อยากตายแต่พิจารณาถึงความตาย จึงจะเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะเหตุ มันมีความตายอยู่ข้างหน้า จึงพยายามที่สุดที่หาที่พึ่ง อย่างน้อยที่สุดก่อน หาหลักฐานให้ลูกให้หลานเราตายไปแล้วหาสมบัติพระสถานให้ลูกให้หลาน ถ้าไม่คิดถึงความตายไม่เห็นความตายไม่มองความตายก็จะไม่ทำอย่างนี้ นี่ว่าความตายมีค่ากว่าความเกิด ก็เข้าแนวเดิมอีก ตายไปแล้วไม่ตายไปสุคติหรือทุคติ ไม่แน่ใจจึงพยายามทำคุณงามความดีมีทานศีลเป็นต้น ก็เพราะปรารภความตาย ได้เห็นตายตายแล้วเกิดเป็นทุกข์ ก็เพราะปรารภความตายอีกแหละเพราะทุกข์ที่ปรารภตายก็ลดทุกข์อีกแล้ว ก็พยายามที่จะพ้นจาก นี่จึงว่าความตายมีค่ามาก แต่คนเราเกลียดความตายคนเราเกลียดความทุกข์ ถ้าว่าในเรื่องของจิตของจริงธรรมะคำสอนพระเจ้า เป็นของดีมีค่ากว่าเกิด มีค่ากว่าสุข ค่ามากจนถึงที่สุด มีนักปฏิบัติ ความคิดความเห็นของนักปฏิบัติมันตรงกันข้าม กับความเห็นเดิม มันตรงกันข้ามนี้ไม่ใช่เป็นคิดแผก แหวกแนวไปทางอื่นทางไกลแต่แท้จริงคือมันเข้าถึงหลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ที่ว่ามันแหวกแนวเขาคนที่ฟังไม่ถูกเขาหาแหวกแนว เพราะมันฟังไม่ถูกเพราะมันไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ เพราะมันไม่เข้าถึงธรรม ถ้าเข้าถึงธรรมในทางตรงไม่ใช่แหวกแนว ความเห็นที่ว่าเกิดเป็นสุข เกิดนั้นชอบ สุขนั้นชอบ อยากได้แต่สุขและอยากได้แต่เกิด เกลียดตายและเกลียด อันนั้นเป็นการแหวกแนวโดยแท้ เพราะฉะนั้นจึงว่า นักปฏิบัติไม่น่ากลัวเลยถึงเรื่องทุกข์ทั้งหลาย จะยกทุกข์มาพิจารณา จนเห็นเป็นสภาพว่าตามเป็นจริงทุกสิ่งทุกประการ เห็นเป็นธรรมหมดเมื่อใด สบายมาก เพราะไม่จริงเป็นธรรมจริงๆแต่จิตเรายังไม่ทันถึงธรรมเลยไม่เป็นธรรม นี่ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณา โดยอุบายที่อธิบายมานี่เนื้อความโดยยอดเท่านี้ ให้นำไปคิดพิจารณาอีก คือว่ายกทุกข์เป็นเอายกทุกข์มาเป็นอารมณ์เอาทุกข์มาพิจารณา เราอย่าไปกลัวทุกข์ เรากลัวทุกข์คำเราพูดอีกคำหนึ่ง จึงค่อยทำความดีก็ถูก แต่ว่าเราจะไปกลัวทุกข์เอาทุกข์มาเป็นอารมณ์ ได้ทุกข์ขึ้นมาแล้วได้ทุกข์เกิดได้ความตายมาแล้วหนึ่ง เอามาเป็นอารมณ์อันนั้นได้ชื่อว่าเป็น ไอ้บทบาทเบื้องต้นที่จะทำให้พ้นจากทุกข์และให้ได้รับ หรือเป็นบทบาทที่จะไม่ให้ตาย ถ้าเราไม่ยึดและไม่จับอันนี้เป็นหลัก แล้วจะไม่มีเครื่องพิจารณา ถ้าเราจับอันนี้เป็นหลักพิจารณาอยู่ตลอดเวลาจะเป็นภาวนาธรรมสมาธิ ให้เกิดปัญญาญาณอยู่ตลอดกาลเวลาอันนี้ทางเดินวิปัสสนาต้องเป็นอย่างนั้น